นั่นไงงานเข้าแล้วจ้า
ซื้อ
เสื้อผิดแบบมา
ตรง
ดิ่งไปที่ช็อปเลยค่ะบอกก่อนว่ามินซื้อเสื้อ
จะ
Uniqlo มา2ตัว ตั้งใจว่าจะเป็นแขนสั้นที่ซื้อไปวันนั้นคือซื้อแขนยาวไปจากนั้นก็ไม่ได้เปิดดูเลย
แต่ หลัง
วันนี้นึกขึ้นได้เลยหยิบจะมาใส่เพิ่งรู้ตัววันนี้แหละเข้าไปที่ช็อปสาขามินบุรีก็ไปคุยกับพี่พนักงานจะอยู่ที่ประมาณตัวละ100กว่าบาทเขาเลยแนะนำให้ทำเรื่องคืนแล้วก็ซื้อใหม่ได้เลยถ้าเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนรุ่นราคาที่เท่ากันก็เลือกที่จะซื้อใหม่เพิ่มอีก1ตัว
แหละ ส่วนต่าง พี่ เพราะ เรา
เป็นของมิน2ตัวแล้วของจิ๊ฟานเพิ่มเข้ามาอีก1ตัว เราก็มาเลือกสีกันเลยค่ะ ของมินได้แล้วเป็นสีฟ้าอ่อนกับสีเบจส่วนของจิ๊ฟานชอบสีเขียวอ่อนเพราะว่าเขาซื้อสีเขียวเข้มไปแล้ว เอามาลองทาบดูว่าชอบหรือเปล่า
เก้า
ส่วนตัวเขาชอบนะสีนี้เขาบอกว่าตัวนี้น่าจะต้องใส่บ่อยแน่ๆ
คือความ
ชอบความปังอะเนาะ เสร็จแล้วก็มายืนรอต่อคิว อันนี้คือหน้าของคนที่สำนึกผิดนะคะ <laughs> ซื้อไปแล้วไม่ได้เช็คเลยซื้อตั้งแต่28
ค่ะ
เดือนที่แล้วเพิ่งมาเช็คกันเนี่ยพี่เขาก็แก้ไขใบเสร็จแล้วเราก็จ่ายส่วนต่างไป290 เขายังแอบแซวอีกว่ายังเปลี่ยนได้นะคะเรามาเปลี่ยนคือเรามาเปลี่ยนแบบเลย
เสร็จแล้ว พี่ สี เพราะที่ เปลี่ยน2 ตัว แต่ว่าได้กลับเพิ่มมาอีก1ตัว เพราะว่าราคาที่เราเอาจะซื้อจริงๆอะแขนสั้นอะมันถูกกว่าไง แล้วก็แขนยาวมันแพงกว่าก็เลยเพิ่มตังค์ไปอีก290ได้เพิ่มมา1ตัวค่ะ โอเค
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องเช็คให้ดีและละเอียดก่อนออกจากร้านไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
ต้อง
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า